พี่น้องสวัสดีครับ อยู่ในสวนองุ่นครับ วันนี้พี่น้องไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันแล้ว สวัสดีครับพี่น้องทั่วไทย ที่อยู่แดนไกลทั่วโลกสวัสดีครับ อยู่ในสวนองุ่นพี่น้อง องุ่นก็ยังไม่ได้พุน ทั้งแห้งทั้งเน่าหมดอันที่ออกก่อนก็ทั้งแห้ง ทั้งแห้งพวงเน่าหมดแล้ว นะเนี่ย นี่ที่เขาออกใหม่พี่น้องนี่ เขาออกเองนะพี่น้องผมไม่ได้พุนเลย เนี่ย อันนี้พันสายพันธุ์ของใบคานัว ใบโคนัวเนี่ยนี่ เนี่ย ใบโคนัว เนี่ยผมผมยังไม่ได้พุน นะเพิ่งจะสะสมอาหาร สะสมอาหารไป หลายครั้งแล้วพี่น้อง ครั้งนี้ก็คงจะ ฉีดเปิดตาพี่น้อง ฉีดเปิดตาแล้วก็พุน นะ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่อง สวนองุ่นกุดเมืองฮาม อำเภอยังชุมน้อยนี่แหละพี่น้อง จะมาพูดเรื่องฝรั่งวันนี้พี่น้อง สวนองุ่นมาพูดเรื่องฝรั่ง พูดเรื่องฝรั่งทำไมพี่น้อง นี่ <coughs> ผมซื้อมาเป็นอาทิตย์แล้ว อ่า เอ้ยไม่ได้ไม่ไม่ใช่ฝรั่งพี่น้องโอ้ผมก็ลืมเนาะ เอานะผมไม่แก้ไขคลิปหรอกนะเอาแบบสดๆเลย ไม่แก้ไขพูดพูดผิดก็พูดผิดไปไม่เป็นไร น้อยนา น้อยนาพัน พันเพชรปากช่องอ่ะพี่น้องน้อยนาฝ้าย ที่เขาว่าเป็น สายพันธุ์ดีลูกใหญ่ๆนี่ผมซื้อมาร้อยสี่สิบบาท ซื้อมาร้อยสี่สิบบาทซื้อมาสามอาทิตย์แล้วพี่น้อง เสร็จแล้วยังมีร่องรอยของเขาอยู่ นี่ร่องรอยถุงมันแค่นี้ ถุงก็เป็นถุงดินเหนียวนะดินแดงๆเนี่ย ถุงเขาแค่นี้พี่น้องผมก็เอามาเปลี่ยนใส่กระถาง ผมเอามาใส่กระถาง ถังปูนนะพี่น้องเอามาใส่ถังปูนเป็นการเพิ่ม เพิ่มเนื้อดินเข้าไป เพื่อเขาจะได้แตกจะได้ขยายดีๆพี่น้อง ก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละวันนี้ นี่ผมปลูก อ่าผมเอาใส่กระถางมาสามอาทิตย์แล้ว น้อยนายังไม่ไปไหนเลยพี่น้อง ใบร่วงหมด ใบร่วงหมดปุ๋ยเคมีไม่ได้ใส่นะพี่น้อง ผมรู้ถ้าปุ๋ยใส่ใส่ปุ๋ยเคมีไปยิ่งจะแย่กว่านี้อีก การที่เขาเอาน้อยหนามาขาย อันนี้เป็น เป็นพันธุ์น้อยหนาน้อยหนาฝ้ายเพชรปากช่องนะ คือผมไปซื้อมาก็ มัน มันไม่สดชื่นพี่น้อง มันไม่สดชื่นมันก็เป็น เป็นเหี่ยวๆนะที่ผมซื้อมาเป็นเหี่ยวๆ เป็นเหี่ยวไม่สดชื่น ที่นี่ผมกำลังจะบอกพี่น้องถ้าพี่น้อง หาเลือกซื้อน้อยหนานะ ไอ้ที่เขาตัดมาใหม่ๆจากสวนที่เขาส่งมาพี่น้องอย่าซื้อนะ อ่าพี่น้องอย่าอย่างนั้นจะให้ซื้อแบบไหนพี่น้องฟังนี่ พี่น้องให้ซื้อต้นที่มัน ต้นที่มันได้รับแสงแล้วก็ได้รับอาหารยอดพุ่ง ใบเขียวพี่น้องสังเกตได้นะยอดพุ่ง ใบเขียว ใบเขาจะไม่เหงาใบเขาจะชื่นบานแต่ถ้าใบเหงาเหงานะพี่น้องที่เขาส่งมา สถานสถานที่เพาะพันธุ์ที่เขาซื้อมา เสร็จแล้วเขามาขายอ่ะพี่น้องถ้าเห็นเหี่ยวเหี่ยวโทรมมาพี่น้องอย่าเพิ่งซื้อเดี๋ยวรอสักหน่อย รอให้เขาฟื้น รอให้เขาฟื้นรอให้ยอดเขาพุ่งพี่น้องไปซื้อเนี่ยผมซื้อมาสามอาทิตย์แล้วผมลิใบออกหมดเลยเนี่ย ถ้าไม่ลิใบออกหมดนะเรียบร้อยนะเสร็จพี่น้อง เสร็จ อันนี้อันนี้ก็ยังไม่แจ่มยังไม่ฟื้นพี่น้องยังไม่ฟื้นยังเป็นเหงาเหงา ยังเป็นเหงาเหงาทีนี้จะมาพูดเรื่องนี้ นี่ ไอ้ต้นไอ้ต้นพันธุ์ต้นเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ต้นนี้ใหญ่กว่าตะเกียบสักหน่อย ใหญ่กว่าตะเกียบพี่น้องตะเกียบกินก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ยมันใหญ่นะเนี่ย มันใหญ่ เสร็จแล้วเขาเอาต้นเขาเอาต้นพันธุ์ที่เป็นเมล็ดน่ะ มาทาบกิ่งพี่น้อง นี่ เขาเอาต้นน้อยๆมาทาบกิ่ง พี่น้อง เนี่ย เมื่อเขาเอาต้นน้อยมานี่ ต้นน้อยส่งส่งอาหารไม่ไม่พอพี่น้อง ต้นมันน้อยพี่น้องเข้าใจไหมต้นนี้มันน้อยไม่น้อยกว่าต้นนี้เยอะ เนี่ยเขาส่งอาหารไม่ทัน เมื่อเขาส่งอาหารไม่ทันก็ อีต้นที่เขามาทาบกิ่งมันต้นใหญ่แล้วก็สูง สูงประมาณเกือบเมตรมันก็ส่งน้ำเลี้ยงไม่พอพี่น้องมันต้องใช้เวลาก็ไม่รู้ว่าจะรอดไม่รอด มีวิธีมีอีกวิธีนึงที่ผมจะคิดนี่นะตัดครึ่งต้นเลย ตัดออก เพื่อว่าจะไม่ให้น้ำเลี้ยงก็ขึ้นไป จะให้น้ำเลี้ยงอยู่แค่ข้างล่าง และให้เขาแตกตาใหม่ข้างล่าง นี่ผมรอดูให้มันแตกตามก็ไม่แตกนะพี่น้องไม่รู้จะรอดหรือเปล่ามันเหี่ยวเนี่ย ผมลิใบออกหมดให้เหลือแค่นี้เอาไว้ขายน้ำนะพี่น้อง เอาไว้เขาขายน้ำ นะ เนี่ย เขาทาบเขาเอาต้นมาทาบกิ่งพี่น้องนี่ เขาเอาต้นเอาเอาเม็ดมันนะที่เขาเพาะไว้นะ เขาเอาเม็ดที่เพาะไว้แล้วก็เอาต้นมาทาบกิ่งคือต้นมันน้อยเกิน เสร็จแล้วก็มาทาบกิ่งใหญ่ มันก็เลยส่งน้ำเลี้ยงไม่ทัน ทีนี้ ผมจะแนะนำอย่างนี้พี่น้องถ้าใครทำนะ ถ้าเขาทาบกิ่งอย่างเงี้ย นะ อย่าให้เขาทำอย่างนี้ ทำอย่างเงี้ยมัน รู้สึกมันเสี่ยงพี่น้อง เออแต่ถ้าถ้าต้น ถ้าต้นพันธุ์ที่เขาเพาะเม็ดเม็ดมาเนี่ยต้นใหญ่สักหน่อยก็โอเคนะอันนี้มันต้นน้อย แต่ถ้าต้นน้อยๆนะพี่น้องเขาต้องทาบสองฝั่ง ใส่สองต้นไปเลยนี่ทาบฝั่งนี้ด้วยพี่น้องพี่น้องเข้าใจนะ ทาบฝั่งนี้แล้วก็ทาบฝั่งนี้ใช้สองต้นเลย ใช้สองต้นเลย หรือมีอีกวิธีหนึ่งก็คือว่า เวลาเขาทาบอ่ะไอ้ดินตัวเนี้ยไม่เอาสั่น สั่น เขย่าเขย่าเอาดินออกให้หมดเลยเหลือแต่ราก แล้วเราก็เอาราก มาหุ้มขุยมะพร้าวใหม่พี่น้อง มาหุ้มขุยมะพร้าว สมมุติเราใส่ตรงนี้ไปสองรากใช่ไหมเราก็เอาขุยมะพร้าวหุ้ม ทีนี้สองรากมันก็จะติดมันก็จะได้ได้ประโยชน์ทั้งสองราก มันจะแข็งแรงกว่านี้ด้วย แข็งแรงกว่านี้ด้วย เดี๋ยวเอาไว้ ผมเพาะแล้วผมจะทำให้ดู วิธีเสียบรากน้อยหนาสองรากสามรากสี่รากนี่ เอารากแก้วใส่สามรากสี่รากนี่เดี๋ยวเอาไว้ผมจะทำให้ดูพี่น้อง เดี๋ยวสักหน่อยผมผมจะลงคลิปอันนี้ผมกำลังเพาะเมล็ดไว้อยู่ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าวิธีตอน วิธีตอนน้อยหนาวิธี วิธีตอนน้อยหนาแบบใช้รากแก้วสามรากใช้รากแก้วสี่ราก เดี๋ยวผมจะทำให้ดูพี่น้อง ทำไมผมว่างั้น ถ้าใช้สามรากสี่รากนี่เวลาเราตัดเวลาเราตัดออกมาแล้วนี่ มันไม่เหี่ยวพี่น้อง พี่น้องนึกออกนะมันมีสามรากสี่รากมันก็ ช่วยกันดึงอาหารดูดอาหารส่งน้ำเลี้ยง อ่า มันมันไม่เหี่ยว มันไม่เหี่ยวเหมือนอย่างนี้ นี่อย่างนี้เขาเรียกว่าน้ำเลี้ยงมันส่งไม่ได้ส่งไม่ทัน นี่ลำต้นลำต้นที่ที่เขาตอนมาเนี่ยมันใหญ่ แต่ ต้นที่เขาเพาะเนี่ยมันน้อยเสร็จแล้วเขาก็เอา เขาก็เอามาแนบข้างกลายเป็นว่า มันส่งน้ำเลี้ยงไม่ทันพี่น้องมันเลยเหี่ยวเลยเฉาเลยไม่เจริญงอกงามไม่เจริญเติบโตเลยนี่ผมเพาะไว้สามอาทิตย์แล้ว ผมเพาะไว้สามอาทิตย์แหละก็ยังไม่ไปไหนมาไหน เนี่ยเป็นแบบนี้ ผมมาเล่าให้พี่น้องฟังว่าเวลาพี่น้องจะไปซื้อ พี่น้องพิจารณานะเพราะว่าเงินหายากอันหนึ่ง อันที่สอง อ่าราคาต้นพันธุ์นี่แพงผมซื้อมาร้อยสี่สิบบาทนี่ไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ผมซื้อมาร้อยสี่สิบบาท นะ เป็นพันเป็นสายพันธุ์ปากช่องอย่างดีเลย ผมซื้อมาร้อยสิบบาทไม่รู้ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าก็เสี่ยงเนี่ย ผมก็เลยแนะนำให้พี่น้องเวลาจะซื้อก็คืออีต้นเฉาๆเขาส่งมาใหม่ๆพี่น้องก็ดูรู้ว่ามันเฉา มันเฉาก็คือว่ามันไม่ชื่นมื่นนะพี่น้องพี่น้องก็อย่าเอามา อย่าไปซื้อพี่น้อง อ่าพี่น้องรอเอาไว้สักพักวันหลังพี่น้องไปใหม่พี่น้องเห็นมัน เห็นมันฟื้นขึ้นมาหรือมันถอดยอดมาเอานั่นแหละพี่น้องก็เลือกซื้อเอาคราวนี้ นะถ้าพี่น้องจะไปซื้อแบบเฉาๆพี่น้องอย่าไปซื้อนะ อย่าไปซื้อเชื่อผมนี่ เอออย่าไปซื้อไม่งั้นจะเจอสภาพอย่างนี้ เจอสภาพอย่างนี้ นี่มันส่งน้ำเลี้ยงไม่ทัน อืม คือต้นไหนที่เขาส่งได้ก็ ก็คือให้เขาอยู่ในพื้นที่เขาก่อนพี่น้องอย่าเพิ่งไปซื้อมานะ ให้ ให้มันงอกมันเงยให้มันฟื้นสักหน่อยเราถึงไปซื้อมาผมกำลังจะแนะนำอย่างนี้พี่น้อง โอเคพพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้มาแนะนำเรื่องการซื้อ การซื้อพันธุ์น้อยหนาพี่น้อง การไปเลือกซื้อพันธุ์น้อยหนามาปลูกนี่มันจะเจอปัญหาอย่างที่ผมเล่ามานี่ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แจ้งเตือน ไว้ให้กับปัญญาพารวยด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ